เอเย่นยืนยัน คล็อปป์ยังไม่คิดย้ายออกจากหงส์แดง เอเย่นส่วนตัวของเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยืนยันว่ากุนซือชาวเยอรมันยังไม่คิดย้ายออกจากหงส์แดง สำหรับลิเวอร์พูลที่ทำผลงานในช่วงเปิดฤดูกาลได้ไม่ดีเท่าที่ควรโดยยังรั้งอยู่อันดับที่ 9 และมีเพียง 16 แต้มเท่านั้น โดยที่ผ่านมามีข่าวออกมาว่าจากสถานการณ์ที่ย่ำแย่ของลิเวอร์พูลตอนนี้ อาจทำให้นายใหญ่ของหงส์แดงต้องออกจากทีมในเร็วๆนี้ จากรายงานข่าวระบุว่า มาร์โคซิเก้ เอเย่นของคล็อปป์เผยว่าลูกค้าของเขายังไม่มีความต้องการที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูล สำหรับคล็อปป์เพิ่งขยายสัญญาใหม่ในปีนี้ ซึ่งจะมีสัญญายาวไปถึงปี 2026 โดยการขยายสัญญาครั้งนี้ถือเป็นการให้รางวัลจากสโมสรสำหรับการคุมทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ผมรับรองได้ว่าคุณเจอร์เก้น คล็อปป์ไม่มีความตั้งใจที่จะลาออกจากสโมสรลิเวอร์พูล ซึ่งเขายังคงสนุกกับการทำงานที่ได้รับการสนับสนุนจากสโมสร เขารักสโมสร ทีมของเขา แฟนๆ และมุ่งมั่นที่จะทำต่อไปเพื่อให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จและเปลี่ยนแปลงไปให้ได้